สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ ถือว่าเป็นการ รีวิว นะครับหรือว่าอัปเดตงานล่าสุด นะครับชุดล่าสุด นะครับซึ่งก็ออกคลิปไปสองคลิปแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มลงมือทำ นะครับแล้วก็เสร็จไปเป็นบางส่วน นะครับตามที่บอกไปนะครับชุดนี้ขึ้นงานทั้งหมดหกเล่มนะครับเดินทางไปสองเล่มแล้ว นะครับก็เหลืออีกสี่เล่มสี่ชิ้นงานด้วยกันนะครับเป็นมีดสองเล่มแล้วก็ขวานสองเล่ม ครับก็เพิ่งจะจบงานวันนี้แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปหาเจ้าของ นะครับ อันแรก นะครับเรามาให้ชม ความสวยงามของธรรมชาติ นะครับ เป็นไม้ เก่าๆนะครับเป็นไม้ที่ ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้อะไรได้แล้วนะครับตามที่เคยบอกไปเมื่อ คลิป ที่แล้วนะครับที่ เรานำมาทำที่วางที่ตั้งโชว์ นะครับมีดขวาน นะครับถ้าตามทำตามลักษณะนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเวลามันตกเวลามันหล่น นะครับไม่ เกิดความเสียหายกับ ชิ้นงานของเราดี นะครับ เพราะว่าเราจะทำต่ำ นะครับจะทำลักษณะต่ำติดพื้น นะครับ อันนี้ พอจะมองออกไหมครับว่าคือ เป็นที่วางของ ชิ้นงานอะไรนะครับเป็นชิ้นงานมีดหรือชิ้นงานขวาน นะครับบางท่านก็อาจจะยังดูไม่ออก นะครับถ้ามองจากภาพ นะครับ ก็เป็นที่ตั้งที่วางชิ้นงานชิ้นขวาน นะครับซึ่งเป็นขวานเล่มนี้ นะครับ ขวานเล่มนี้เป็นขวานตองหนึ่ง ขนาดขนาดคมกว้างห้านิ้ว นะครับด้ามฝักนะครับด้ามหรือว่าปลอก ปลอกขวานด้ามขวานนะครับเป็นไม้ มะเกลือ นะครับแกะลายเชคเกอร์ที่ท้ายด้ามนะครับส่วนตัวด้าม เอาเป็นส่วนแก่นล้วนๆของไม้มะเกลือนะครับไม่มีกระพี้ติด นะครับส่วนที่ปอกก็จะมี สีอ่อนสีแก่นะครับแล้วก็มีกระพี้ติด อยู่ตรงส่วนนี้นิดนึง นะครับ ตอกลิ่ม นะครับผ่าตรงหนึ่งลิ่มนะครับแล้วก็ทะแยงขวางอีกสองลิ่ม นะครับพร้อมกับ ฝังหมุดทองเหลือง นะครับฝังหมุดทองเหลืองไว้กลางลิ่ม นะครับ เพื่อความ แข็งแรง นะครับกัน หัวขวานหลุด ครับซึ่งช่วยได้มาก นะครับในการทำลิ่ม นะครับ ส่วนคม นะครับที่ตามที่บอกไปนะครับคมห้านิ้ว นะครับคมห้านิ้ว เป็นแบรนด์ของตองหนึ่ง จากจังหวัดตรังนะครับขวานหัวชุดนี้เป็นของจังหวัดตรัง เป็นแบรนด์ของตองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมความคม กันนิดนึงนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับทิ้งผิวไฟ ขัดใบขาวเฉพาะช่วงคมมันนะครับ เฉพาะช่วงคมอย่างเดียว นะครับ นะครับเราเรามาทดสอบความคมให้ได้ชม ครับ เมื่อเรานำไปใช้งานเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับก็เช็ด เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ใส่ปลอกนะครับปลอกจะ มีความแน่นนะครับไม่หลุดง่ายนะครับไม่หลุดง่าย เวลาเราพกติดตัวติดรถติดราไปไหนนะครับแล้วก็ ป้องกันได้ป้องกันอุบัติเหตุได้อีกอีกอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งจะช่วย save เกี่ยวกับอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี นะครับ อาจจะไม่มีหลุดนะครับ แล้วเวลาออกก็ออกง่ายนะครับตามที่เคยบอกผมพยายามจะแจ้งให้ลูกค้า ทราบทุกๆครั้งนะครับว่าวิธีการเอาออกเอาออกแบบไหน นะครับเพื่อจะ safety ความปลอดภัยของเรา นะครับไม่ให้ถูกคม ถูกผิวหนังของเราได้นะครับ กำส่วนล่างของปลอกนะครับกำแบบนี้นะครับเพราะว่าช่างได้ยกคิ้วด้านข้างไว้นะครับเพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็จะได้จับถนัดด้วยนะครับ จับแล้วก็ยกท้ายด้ามขวานขึ้นนะครับ นะครับยกท้ายท้ายด้ามขวานขึ้นมันก็จะหลุดนะครับ เอาเวลาใส่ลงไปเราใส่ลงไปเราก็ดันหน้าไป นะครับดันหน้าไปให้ชิดนะครับส่วนนี้ไปให้ชิดกับปลอกนะครับแล้วก็กดลง นะครับก็จะได้แบบนี้ ส่วน การวางแท่นวางนะครับอันนี้ก็ทำมาสำหรับเล่มนี้โดยเฉพาะ นะครับ ทำมาสำหรับเล่มนี้โดยเฉพาะ ก็จะตั้งลักษณะนี้เลยนะครับแน่นนะครับเพราะว่า เรา ทำเจาะรูตรงนี้ไว้นะครับเราแต่ง ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็แต่งตรงส่วนรองรับตรงนี้สองจุด นะครับตรงจุดนี้หนึ่งจุดแล้วก็ตรงส่วนนี้หนึ่งจุด เพื่อที่จะให้รับกับตัวปลอกของขวานนะครับปลอกขวานส่วนนี้ นะครับส่วนใต้ท้องก็จะมารองรับตรงนี้นะครับส่วนปลาย นะครับส่วนปลายก็จะมีลักษณะแหลมๆตรงนี้นะครับก็จะได้เข้าไป ตรง แท่นวางนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับก็วางลง นะครับ แน่นนะครับล้มยากนะครับล้มยาก นะครับถ้าเราไม่ไปถูกไม่ไปอะไรล้มยากมาก นะครับมีความแน่นนะครับแล้วก็ประกอบกับ เพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงาน นะครับด้วยวัสดุธรรมชาติ นะครับเป็นไม้ธรรมชาติ นะครับเป็นไม้ที่ เหลือเศษแล้วนะครับอย่างไม้ปุ่มพวกนี้ก็เหลือเศษจากที่เราทำด้ามทำฝักไป นะครับอันนี้ก็เป็นไม้เก่านะครับไม้ขึ้นเขาเรียกว่ารานะครับเป็นเชื้อรานะครับวิ่งตาม เนื้อไม้นะครับเกิดความสวยงามโดยตามธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปสรรสร้าง นะครับให้เสียเวลาเวลานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังสีของไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเชื้อรานะครับเป็นไม้ประดู่ นะครับ เรามาดูขวานอีกเล่มหนึ่งเลยนะครับ ขวานเล่มนี้เป็นขวานเล่ม ขนาดเล็กที่สุดนะครับขนาดสามนิ้วนะครับเมื่อสักครู่เล่มของไม้มะเกลือนี่เป็นเป็นขวานห้านิ้วนะครับของผู้ใหญ่แมว วัดไร่ขิงนครปฐม นะครับซึ่งก็ สั่งงานกันมาโดยตลอดนะครับสั่งงานกันมาตลอดนะครับก็ยังสั่งเพิ่มตอนนี้ก็ยังรอ ที่คิวจะทำต่อไปก็คือคมสี่นิ้วกับคมสามนิ้วจะต้องทำไปอีกอย่างละหนึ่งเล่ม นะครับก็จะทำเป็นชุดละเล่มละเล่มละเล่มไป นะครับผสมกับของลูกค้าท่านอื่น นะครับเล่มนี้เป็นของท่านพระครูที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ อ่าเป็นขวานไวกิ้งไอ้ตองหนึ่งนะครับขนาดเล็กขนาดสามนิ้ว ด้ามฝักเป็นไม้สาทร นะครับปลอกฝักเป็นไม้สาทรเหมือนกัน นะครับทิ้งผิวไฟเหมือนกันนะครับผ่าริมตรง หนึ่งริมแล้วก็ริมขวางหนึ่งริม นะครับแกะลายเช็คเกอร์ ครับแล้วก็จะเป็นขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดพกพาสะดวก นะครับพกพาไปไหนมาไหนสะดวก นะครับเล็ก จับถนัดนะครับจับถนัดมือมาก สามนิ้วนะครับ ลูกค้าที่ถาม หัวขวานเปล่านะครับหัวขวานเปล่าหรือว่าใบมีดเปล่า จากช่างนะครับช่างไม่มีจำหน่ายนะครับช่างไม่มีจำหน่ายช่างเป็น ช่างประกอบเฉพาะด้ามฝักครับนะครับเป็นงานด้ามฝักเฉยๆนะครับงานเหล็กเราไม่ได้ทำ นะครับหลายท่านเลยนะครับสอบถามมาว่า มี จำหน่ายไหมมีขายไหมนะครับเกี่ยวกับหัวขวาน ใบมีดต่างๆที่เป็นใบเปล่าหัวเปล่า นะครับผมก็ได้ตอบกลับแล้วก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าแหล่งที่มาจาก ที่ไหนยังไงนะครับให้ติดต่อกับช่างเขาโดยตรง นะครับ งานของช่างจะเป็นงานสั่งทำทั้งหมดนะครับงานสั่งทำทั้งหมด นะครับก็ถ้าสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามถ้าไม่มีเฟซ ไม่มีไลน์ นะครับก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ ได้ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็แจ้งกันให้ทราบอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวท้ายๆจะให้ ชมแล้วก็จะบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเบอร์ติดต่อ นะครับผ่านทางช่องทางโทรศัพท์ นะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดเหน็บสุโขทัย นะครับขนาดใบขนาดเจ็ดนิ้ว นะครับเป็นเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะครับ ไม้สาทรลายชุดนี้ลายจะสวยมากกันนะครับลายจะสวยทั้งหมดเลยนะครับ ใบเจ็ดนิ้วนะครับใบขนาดเจ็ดนิ้ว เป็นของลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่บางกระทุ่ม มีดก็จะฟิตนะครับมีดก็จะมีความฟิตความคับนะครับไม่หลุดง่ายเหมือนกัน นะครับเวลาออกก็ออกง่ายสะดวกนะครับใช้หัวแม่มือดันตรงนี้นะครับตรงจุดนี้ช่างจะทำตำแหน่ง mark ตำแหน่งทำ สำหรับหัวแม่มือกดลงไปนะครับจะทำส่วนเว้าตรงนี้ไว้นะครับ ก็ใช้หัวแม่มือดันก็จะออกนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดแล่มหาชน หนึ่ง นะครับขนาดใบ หกจุดห้า นิ้ว นะครับด้ามฝักเป็นตอประดู่นะครับส่วนตอส่วนราก นะครับ ด้ามจะทำเป็นทรง คล้ายๆทรงของด้ามขวาน นะครับตามที่ลูกค้าสั่ง นะครับช่างก็จะทำตามที่ลูกค้าแล้วสั่ง เขาจะเอาแบบไหนยังไง นะครับ ข้างฝักก็แกะลาย checker นะครับแข็งมากนะครับเป็นตอประดู่ที่แข็งที่สุดนะครับเท่าที่เคยทำมานะครับชุดนี้ แข็งมากนะครับแกะลาย checker อ่า คือแกะแป๊บเดียวหมดคมอะครับ แกะแป๊บเดียวคมของ checker ที่แกะนะครับไม่มีต้องต้องคอยรับกันอยู่คอยแต่งกันอยู่ตลอด นะครับเดี๋ยวเรามาชมใบนะครับเป็นเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะครับ เป็นมีดแล่มหาชนนะครับเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี ไม่ใช่ สี่สองศูนย์ เจ นะครับ อ่า สี่สองศูนย์ เจ ก็จะความเงาก็จะเงามากกว่านี้ นะครับอันนี้ก็เงาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ความคมก็อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับจะสู้เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ ไม่ได้ นะครับความคมความแกร่ง นะครับ ก็มีดแล่นะครับเราก็ไว้ใช้ แล่ใช้หั่นใช้ซอยตามชื่อของ มีดอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เอาไปฟัน ไม้ฟันอะไรหรือว่าฟัน กระดูกอะไรที่มัน ใหญ่ๆแข็งๆจนเกินไปนะครับ มันก็ฟันได้ส่วนหนึ่ง นะครับ ก็พร้อมที่จะออกเดินทางให้ลูกค้านะครับทั้งสี่ชิ้นงาน นะครับแล้วก็เตรียมไม้ไว้ขึ้นชุดต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ชมไม้ นิดนึงแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับให้กับผู้ที่สนใจได้ รับ ชมรับฟังกันด้วยนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นไม้ จันทน์นะครับไม้จันทน์ที่ ผลดิบสีเขียวนะครับแล้วก็ผลสุกจะสีเหลืองๆสีเหลืองนะครับหอมรับประทานได้นะครับสำหรับผลของ ลูกจันทน์นะครับลูกจันทน์ต้นจันทน์นะครับเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้จันทน์ นะครับ อันนี้ก็จะ ขึ้นเป็นชุดต่อไปนะครับสำหรับ ไม้จันทน์ชุดนี้นะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งเป็นไม้ ชิงชันนะครับชุดนี้เป็นไม้ชิงชัน นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับถึงคิวสั่งจองแล้วนะครับถึงคิวสั่งจองที่จะลงมือทำแล้วนะครับจองกันไว้สองเดือนสามเดือน นะครับพอถึงคิวนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ งานยังไม่มานะครับหมายถึงใบเปล่านะครับหมายถึงใบมีดอะไรต่างๆยังมายังมาไม่ถึง นะครับมันหมดนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะที่ช่างทำใบนะครับงานเยอะนะครับก็เลยล่าช้านะครับไล่กันไปตามสเต็ปไปเลย นะครับช้าจากช่าง นะครับแล้วก็ช่างตีมีดนะครับแล้วก็ยังจะมาช้าจากช่างประกอบ อย่างช่างนี้อีกนะครับก็เลยต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ก็แจ้งเป็นรายบุคคลไปแล้วนะครับแจ้งเป็นรายบุคคลไปแล้วว่าถึงคิวแล้วแต่ว่า ของยังไม่มีมาทำ นะครับก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกท่านก็รับทราบไปแล้ว นะครับก็ขอบอก ซ้ำให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเผื่อ บางท่านที่ จะถึงคิวแล้วใกล้ถึงคิวแล้วนะครับแต่สินค้ายังไม่มี นะครับผมเพราะว่าช่างเองก็สั่งตามตามออเดอร์ที่เข้ามาเหมือนกันนะครับพอสั่งช่างปุ๊บ ช่างก็สั่งต่อไปจากหาช่างที่เขาทำมีดทำใบ นะครับ ชุดหนึ่งเป็นไม้มะเกลือนะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ผ่านะครับอันนี้ยังไม่ได้ผ่า เป็นแก่นมะเกลือล้วนๆนะครับ แบบเป็นไม้ที่จะค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับไม่มีรอยแตก นะครับอันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับอันนี้เป็นรอยผ่า เป็นรอยผ่าของใบเลื่อยนะครับ ส่วนชิ้นนี้ นะครับผ่าแล้วนะครับไม้มะเกลือเช่นกัน นะครับก็จะทำชุดต่อไป ไม้นี่ไม่ใช่ว่าช่างเลือกเองนะครับที่จะทำงานชิ้นงานแต่ละเล่มนะครับช่างไม่ได้ทำ คิดขึ้นมาเองว่าเล่มนี้จะเอาไม้ชนิดนี้นะครับเราต้อง ตกลงพูดคุยกับลูกค้าก่อนว่า จะเอาไม้แบบไหนนะครับจะทำลักษณะไหนแบบไหนไม้อะไรนะครับเราก็จะจัดหาไม้ตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับเท่าที่ช่างมีอยู่ นะครับเพราะว่าไม้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่างไม่ได้ซื้อได้หา นะครับเพราะว่าช่างก็หาเองตามแถวใน ใกล้ในหมู่บ้านนะครับก็ อย่างพวกไม้จันก็เป็นไม้บ้านนะครับไม้จันก็เป็นไม้บ้าน อันนี้ก็เป็นไม้จันอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะทำ พร้อมกันทั้งหมดห้าหกเล่มนะครับชุดนี้มีห้าหกเล่มนะครับ ไม้มะเกลือนะครับถ้าติดกระพี้นะครับก็จะมีลักษณะนี้ นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับว่าบางท่านโดน หลอกนะครับหลอกว่าเป็นไม้มะเกลือ นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม้ที่มีสีดำลักษณะคล้ายๆกันจะมีอยู่ สองสาม ชนิดนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อาจจะมีไม้ มะค่าแต้นะครับมะค่าแต้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีสีดำ แต่จะส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยดำสนิทเหมือนมะเกลือนะครับสีจะออก ไปทางโอ๊กๆนะครับออกอมแดงนิดๆนะครับเขาเรียกว่ามะค่าแต้นะครับมีความแข็งมาก นะครับแต่มีความเปราะนะครับแข็งแต่เปราะนะครับไม่นิยมเอามาใช้ ทำด้ามทำฝักกัน นะครับส่วนใหญ่คนโบราณก็จะมาทำเสาบ้าน นะครับเพราะว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ ปลวกมอดอะไรไม่กิน นะครับส่วนไม้มะเกลือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ติดกระพี้ นะครับจะให้ ท่านได้ดูลักษณะสีของไม้นะครับดูใกล้ชัด นะครับแล้วก็ยังมีไม้ มหัดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีสีดำ นะครับซึ่งถ้าไม่ใช่คนที่เล่นไม้จริงๆแล้วจะจะแยกแทบไม่ออกเลยนะครับระหว่างไม้มหัดกับไม้มะเกลือ แต่มันจะมีความแตกต่างกันตรงเนื้อนะครับสีดำเหมือนกันแต่เนื้อจะค่อนข้างจะหยาบนะครับอันนี้คือมะเกลือนะครับอันนี้คือมะเกลือ แต่เนื้อของมะหัดนั้นค่อนข้างจะหยาบ นะครับจะหยาบกว่าไม้มะเกลือไม่ละเอียดเหมือนมะเกลือนะครับแล้วก็เวลาทำเวลาขัดนะครับจะกินกระดาษทรายมาก นะครับคำว่ากินกระดาษทรายก็หมายถึง เวลาเราขัดนะครับผงขัดมันก็จะไปเกาะติดกับใบของ กระดาษทรายนะครับลงเข้าไปติดที่กระดาษทรายแล้วก็ทำให้ลื่นนะครับเปลือง กระดาษทรายมากนะครับไม้มหัด ก็ไม่ค่อยนิยมมามาทำอีกเช่นกัน นะครับโดยสาเหตุของการเรื่องของการทำยาก นะครับแต่ก็มีสีดำ นะครับมีความใกล้เคียงกับไม้มะเกลือ แล้วก็ยังมีไม้อีกหลายชนิดนะครับไม้ต่างๆหลายชนิดที่มีสีดำ นะครับเพราะว่า ช่างก็ได้รับ แจ้งจาก ลูกค้าบางท่านนะครับว่า ส่งมาให้ดูนะครับว่าเป็นไม้มะเกลือใช่ไหม พอซื้อมา เจ้าของพ่อค้าบอกว่าเป็นไม้มะเกลือนะครับบางทีก็อาจจะ โดนหลอกบ้างอะไรบ้างนะครับท่านที่ดูไม้ไม่ได้ออก นะครับมะเกลือก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้มะเกลือนะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ แตกง่าย นะครับแต่มีลักษณะแตกถ้าเราเอามาเก็บไว้นะครับก็จะมีลักษณะแตกลาน ตาม เนื้อไม้นะครับ ถ้าเราเก็บไม่ดีก็จะแตกเยอะนะครับถ้าเก็บดีๆหน่อยก็จะ ไม่ค่อยแตกนะครับ อาจจะให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างชิ้นนี้นะครับจะมีที่จะแตก นะครับจะแตกเป็นรอยยาว นะครับเวลาทำก็ต้องอุดไปโป๊ไปนะครับ มันจะแตกกันนะครับเวลาถูกลมถูกอากาศมันจะแตก นะครับอันนี้คือข้อเสียของไม้มะเกลือ แต่เวลาทำออกมาเป็นผลงานเป็นชิ้นงานแล้วนะครับมาเป็นชิ้นงานแล้ว แล้วเคลือบยูริเทนไป นะครับมันก็จะอยู่นะครับไม่แตกต่อ นะครับไม่ไม่ไม่ ชิ้นงานไม่เสียนะครับก็จะอยู่อย่างแบบทำออกมาแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นเลย นะครับเพราะว่าทำไปช่วงทำไปก็อุดไปโป๊ไป นะครับแต่ถ้าทำแล้ว เคลือบน้ำมัน teak oil นะครับเคลือบน้ำมัน teak oil โอกาสแตกก็จะสูงมาก นะครับถ้าไม่เคลือบยูริเทนนะครับโอกาสที่จะแตกสูงมาก เพราะว่าไม้อย่างที่บอกนะครับคือมันคอยจะแตกอยู่แล้วนะครับมันคอยจะแตก นะครับถูกลมถูกอากาศแล้วมันคอยจะแตก นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ขอแนะนำให้เคลือบเงานะครับด้วยการใช้ยูริเทน นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไม้แตก นะครับไม้มะเกลือนะครับโดยเฉพาะไม้มะเกลือนะครับผมเน้นคำว่าไม้มะเกลืออย่างเดียว นะครับนอกนั้นไม้อื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแตก นะครับแต่ไม้มะเกลือมันได้ความสวยนะครับเพราะว่าสีเขาจะดำมากนะครับแล้วก็ถูก ยูริเทนแล้วอะไรแล้วมันจะมีความ โดดเด่นในตัวของเขาเอง นะครับ ครับดำสนิทเงางามนะครับมีความวาว เนื้อละเอียดมากนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นปลอกมีดฝักมีดก็ตามนะครับหรือว่าด้ามก็ตามนะครับจะจะมีความสวยงามมากนะครับสำหรับไม้มะเกลือ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือมาอัปเดตงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับท่านใดที่สนใจนะครับตามที่บอกไปเมื่อต้นๆนะครับว่า อยากจะสอบถามหรือติดต่อช่างนะครับโดยผ่านทาง โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์อันนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับหรือทาง เฟซบุ๊ก มนชัยพรพนมวันช่วยเพน นะครับพิมพ์คำว่ามนชัยพรพนมวันช่วยเพนนะครับเป็นภาษาไทย นะครับช่องทาง YouTube ก็ นะครับมนชัยคมในฝักนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกับ ช่างนะครับที่จะทำนำทำคลิป แนะนำนะครับ ให้กับ ผู้ที่อยากจะฝึกทำหัดทำ หรือจะเอาไปต่อยอดงานของตัวเองซึ่งทำอยู่แล้วแล้วก็จะอาจจะมีแนวทางแนวคิดวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไป นะครับก็เอาไปต่อยอดกับชิ้นงานของเราผลงานของเราได้ นะครับก็เต็มใจที่จะสอนที่เต็มใจที่จะแนะนำให้ นะครับทุกๆท่านที่มีความสนใจตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำด้ามมีดฝักมีด นะครับมันเป็นงานอีก งานหนึ่งที่ แทบจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับเป็นอาชีพที่ถูกลืมไปแล้วก็ว่าได้นะครับอาชีพทำด้ามมีดฝักมีด นะครับจะเห็นส่วนใหญ่ก็เป็นช่างตีมีด นะครับ ช่างทำขวานหัวขวานนะครับเวลาช่างจะหาช่างทำด้ามทำฝักก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใครทำนะครับก็ลองมาเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองนะครับลองมาทำกันดูนะครับช่างได้ทำคลิปสอนตั้งแต่เริ่มแรกนะครับตั้งแต่เริ่มแรกการทำด้ามการเข้าด้ามการออกแบบฝักการทำฝักแกะฝักด้านใน นะครับ เราได้สอนละเอียด นะครับ สอนไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ ข้องใจตรงจุดไหนสอบถามกันมาได้นะครับ ช่างยินดี ตอบคำถามให้กับท่านนะครับ ไขปัญหาให้กับท่านได้ทุกท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ